สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งโทนสี ลงโปรแกรม Lightroom นะคะ อันดับแรกนะคะต้องมี สอง แอปนี้นะคะ คือแอป Google Drive กับ Lightroom นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เข้าไปที่ Google Drive ค่ะ จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกไปที่คนคู่ค่ะ คำว่าแชร์ค่ะ จากนั้นกดเข้าไปที่เซตเจ็ดค่ะ ทั้งหมดจะมี สิบห้า โทนนะคะ ต่อไปเราจะดึงโทนสีลงโปรแกรม Lightroom นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้กดไปที่จุดสามจุดด้านหลังโทนนะคะ โทนที่หนึ่งนะคะ ถ้าเป็น Android ให้กดคำว่าส่งสำเนา ถ้าเป็น iOS ให้กดคำว่าเปิดในค่ะ ให้เลือกไปที่ Lightroom นะคะ เปิด Lightroom ตอนนี้ค่ะ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตแล้วก็ความเร็วเครื่องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ โทนจะเข้ามาอยู่ที่ภาพถ่ายทั้งหมดค่ะ หนึ่งโทนนะคะ เมื่อเราดึงโทนสีมาครบ สิบห้า โทนแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตั้งชื่อโทนนะคะ ให้กดไปที่รูปแรกนะคะ จะมีเลขบอกนะคะ โทนนี้เป็นโทนที่ สิบห้า นะคะ กดไปที่จุดสามจุดขวามือบนนะคะ เลือกไปที่ สร้างการตั้งค่าล่วงหน้านะคะ กดไป หนึ่งห้า กดถูกค่ะ ต่อไปนะคะ ปัดไปทางขวามือนะคะ โทนที่ สิบสาม นะคะ กดไปที่จุดสามจุดขวามือบน สร้างการตั้งค่าล่วงหน้า หนึ่งสาม กดถูกค่ะ ปัดขวาค่ะ โทนที่ สิบสอง นะคะ กดไปที่จุดสามจุดขวามือบน สร้างการตั้งค่าล่วงหน้า สิบสอง เช็คถูกค่ะ ปัดขวานะคะ อันนี้โทนที่ สิบเอ็ด นะคะ กดไปที่จุดสามจุดขวามือบน สร้างการตั้งค่าล่วงหน้า สิบเอ็ด กดถูกค่ะ ปัดขวาค่ะ โทนที่ สิบ นะคะ ทำแบบนี้ให้ครบทั้งหมด สิบห้า โทนสีนะคะ เมื่อเราตั้งชื่อโทนสีครบทั้ง สิบห้า โทนแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการแต่งรูปนะคะ ให้ลูกค้ากดไปที่รูปบวกค่ะ ข้างล่างเนี่ยค่ะ สีฟ้านะคะ ถ้าเป็นของ Android จะมีรูปขึ้นมาให้เลย ลูกค้าสามารถเอารูปมาแต่งได้เลย แต่ของ iOS ต้องกดจากม้วนฟิล์มค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลือกรูปมาหนึ่งรูป จากนั้นเมนูข้างล่างนะคะ แถบข้างล่างให้เลื่อนไปขวาค่ะ และให้เลือกคำว่าค่าตั้งไว้ค่ะ เสร็จแล้วมันจะมีสีมาแบบนี้นะคะ หกสี ยังไม่ใช่นะคะ ให้กดคำว่าสีค่ะ เสร็จแล้วให้เลือกไปที่ การตั้งค่าล่วงหน้าของผู้ใช้นะคะ ข้างล่างสุดค่ะ เราก็ได้โทนสีที่เราตั้งชื่อไว้นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ต่อไปจะเป็นวิธีการบันทึกนะคะ เมื่อเราได้สีที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้กดถูกค่ะ ถ้าเป็น iOS ก็กดรูปส่งออกค่ะ ส่งออกไปยังม้วนฟิล์มค่ะ